ทำไมไม่มองให้มันให้มันกว้างไปเลยว่าทำเพื่อทำเพื่อให้คน ทำเพื่อให้คนบางคนที่มีบุญวาสนาเนี่ย คือมาสานสิ่งเหล่านี้ต่อ จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าอาคงอาคารเราก็เลยรื้อรื้อสักปั๊บเราก็เลยทำการก่อสร้าง แต่พอมันสร้างก็มันสร้างได้ไง ไอ้คนไม่พอทนมันก็ทนไอ้พอไม่พอรับใช้มันก็รับใช้ ไอ้ไม่ไม่พอจะทิ้งบ้านมันทิ้งมันได้อะ ทั้งทั้งที่ว่าปัจจัยเงินทองเราไม่มีหรอกแต่ว่า พอวันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันมองไม่เห็น แต่ก่อนนั้นมันมองไม่เห็นว่าปัจจัยเงินทองหลายๆล้านนี่มันจะไปอยู่ที่ไหน แล้วใครจะมาตัดหินให้เรา แล้วเวลาตัดจริงๆเนี่ย เขาจะทนไปสักกี่วัน ขนาด คนที่มีธรรมะธรรมโม <coughs> สุดยอดของธรรมะยังทนไม่ได้ ทนกับการกดขี่ทนกับการใช้แรงงานแย่งทาสไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าพวกเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่คนมาสร้างปราสาท แต่คนมาสร้างปราสาทนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่ง มันจะเห็นพอมันเห็นปั๊บมันเกิดความยินดีในความยิ่งใหญ่เลยมันบ้าบินไปเลย พอผลสุดท้ายอ้าวมันใช่จริงๆได้ใช่อย่างที่เขาว่า ฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่าเออของบางอย่างเนี่ยไอ้ของไม่คนไม่พอเชื่อมันเชื่อได้เด็ก เพราะการก่อสร้างปราสาทหินอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีงบมาหรอก แต่ว่าไอ้งบที่เราสร้างเนี่ย พอมาถึงจุดหนึ่ง ไอ้งบต่างๆที่มันสร้างได้จริงๆมันสร้างเพราะว่า หนึ่งมีโชค อ่ามีโชค ลูกศิษย์แต่ละคนมันมันก็มีโชค แล้วก็มีอย่างบริษัทบางคนที่ เขาโตมาจากทางนี้เขาก็ให้ให้เราเป็นร้อยล้าน บางที ดูแล้วมันก็ไม่ขลังหรอกแต่ว่ามันขลัง อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย พอแต่พอแต่ดูแล้วเนี่ย ใจของเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่กับ ปู่ฤาษีอยู่กับปู่หินเนี่ย ไปไปมามาเออมันใช่คือกันเลย มันก็สามารถให้เงินให้ทองเรานี่มาเป็นร้อยๆล้านได้ด้วยกันในเรื่องพวกนี้ แต่ว่าจะมันได้อยู่ท่าไหนก็ไม่มีใครรู้มันหรอกแต่รู้แต่ว่าอ้าวมันมันมันได้ของมันนะมันสมหวังด้วยกันนะ เขาเคยบอกเขาเคยบอกเอาไว้ว่า ขอให้ท่านแดงนี่อย่าสงสัย ถ้าว่าสงสัยเนี่ย ต่อให้ท่านบำเพ็ญมาขนาดไหนนะสู้สู้ยังสู้สิ่งนี้ไม่ได้ คือยึดข้อสงสัยไปแล้วก็ยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไปดำเนินการแล้วก็พยายามเชื่ออย่างเดียว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเอง ถ้าท่านไม่เชื่อ ให้ค่อยดูกัน ไม่ต้องเขียนป้ายโฆษณาชวนเชื่อบอกบุญบอกทานเนี่ยไรแจกซองออกสื่อ ไม่ต้องเขียนป้ายวัด ไม่ต้องนั่งสมาธิไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้เอา วัดบารมีกันไปเลย ไอ้สิ่งที่เขาคุยนะอ้าวมันใช่คือกันนะมันใช่เลยแหละขออย่างเดียวก็คือเชื่อในสิ่งที่เขาพูด พอไปไปมามาอ้าว แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งเด้อ ที่ทำแล้วไม่นักอกนักใจแล้วก็ไม่วุ่นวายมาก มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อนี่พระมหากัสสปะท่านมาหาท่าน ท่านเดินมาแหละท่านเดินท่านเดินตากแดดมาเลยนะท่านเดินแข่งแดดมาเลย พระมหากัสสปะท่านมา ตอนนั้นเรายังไม่สร้างพวกเรานี่เลย ยังไม่สร้างเลยแหละ ท่านมาเลย มาเสร็จปั๊บท่านก็มายืนเนี่ย ท่านก็เลยถามว่า แต่ข่าวว่าจะสร้างปราสาทที่มันยิ่งใหญ่ใช่ไหมลูกเอ้ยว่าอย่างเงี้ย บอกว่าครับตรงเนี้ย หลวงพ่อเป็นใครเราอย่างเงี้ยทำไมถึงเดินตากแดดมาอย่างนี้หรอ โอ้ใครๆก็เรียกเราว่าพระมหาคือ เราเนี่ยชื่อว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นพระ สมัยพุทธกาลนี่นะ แต่ว่าเราเนี่ยมาเนี่ย ก็อยากจะมาบอกว่า ไอ้ปราสาทใหญ่ๆโตๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันสร้างไม่ได้สร้างได้แต่ว่า ขออยู่อย่างหนึ่งได้ไหมว่าไง ผ้าผ้าจีวรกับผ้าสังฆาที่ห่มอยู่นี้เนี่ยอย่าเปลี่ยน ไม่ว่าจะผุจะพังไงก็ปะปะไปปะใส่ไป ถึงมันจะขาดจะเก่าจะแก่เนี่ยก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ให้เป็นผ้าสังฆาผ้าจีวรชิ้นสุดท้าย ให้ให้ถือว่า เราเนี่ย มาบอก แล้วต่อจากนั้นเนี่ยจะสร้างปราสาทใหญ่ๆโตๆเนี่ยมันจะไม่นัก มันจะไม่นักแล้วก็ทวยเทพเทวดาเนี่ยเขาก็จะ เขาจะเขาจะไม่สงสัยมันในการที่จะมาช่วยสร้าง เราก็คิดว่าเออมันกันมันมันแต่ผลสุดท้ายอ้าวมันมันใช่ได้จริงๆเนี่ย พอจากนั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยบอกว่าถ้ามีคนเขาถามว่าทำไมจีวรมันเก่ามันแก่ไม่มีของไม่มีขัน ปะแล้วปะอีกก็อ้วนนะพอปะขึ้นมาจีวรนี่อ้วนเลยนะ คือมันหนานะ เออมันหนาเพราะว่ามันเก่าแก่ จับตรงไหนปะกระพุพังไปตรงนั้น แต่ถ้ามีคนเขาถามบอกว่าทำไมจีวรเป็นอย่างนี้ ขอให้บอกว่าเราพระมหากัสสปะเถระเจ้าไม่อนุญาตให้เปลี่ยน ให้ถือให้ถือคำมั่นสัญญา กับเราได้ไหม เดี๋ยวไอ้ที่ว่าจินตนาการสร้างใหญ่ๆเนี่ยมันจะมันจะโตไปเองมัน บอกว่าครับว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ ผมจะให้สัจจะกับหลวงพ่อ ท่านเดินแข่งแดดมาเลยนะ ท่านเดินมาแล้วก็มาท่านก็มายืนอยู่อย่างนี้ ท่านเดินมาท่านก็มายืนเพราะว่าท่านไม่เคยเห็นพระพระสมัยโบราณเนี่ย ไปเห็นสององค์ไปเห็นพระมหาอุตตรเถระเจ้าด้วยหลวงปู่เทพอุดรนะ ชื่อชื่อเต็มเต็มของท่านคือพระมหาอุตตรเถระเจ้า ท่านยังไม่เข้านิพพานเลย อย่างเวลาเรากำลังนั่งนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยตอนบ่ายๆตอนเย็นๆเนี่ย ท่านก็เดินมาเลยนะ เดินมาท่านก็มายืนมองเรา แต่เราพอแต่เราจะกราบพระปั๊บที่ท่านก็มาติดนะมาติดเราท่านกำลังมายืนอยู่ข้างๆพระพุทธรูป เราก็เลยถามว่าหลวงพ่อเป็นใครทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ นึกนึกนึกซิ ว่าเราเนี่ยเป็นใครโอ้ผมนึกไม่ออกดอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นใครหน้าตาอย่างนี้เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เคยเห็นไหมว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนั่นแหละ ไปไปมา ท่านก็เลยพูดว่า เคยได้ยินชื่อพระมหาอุตตรเถระเจ้าไหม ผมไม่เคยได้ยินดอก โน่นโน่น เรานี่มาแต่แต่รุ่นนู่นนะ รุ่นพระปฐมเจดีย์นู่นนะรุ่นการเผยแพร่ศาสนารุ่นแรกนู่นนะ มากับพระโสนะและอุตตรเถระเจ้ามาพร้อมกันเนี่ย แต่องค์หนึ่งเข้านิพพานแต่องค์หนึ่งไม่ยอมเข้า แต่เราก็เลยถามมาแล้วหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่แบบไหนที่ไม่เข้าท่านบอกท่านอยู่ในแดนทิพย์ ท่านเจริญอิทธิบาทสี่ แต่หลวงพ่ออยู่ตรงไหนเราอย่างเงี้ยผมจะเลยไปเยี่ยม โอ้เอาไปไม่ได้หรอกมันอยู่ในแดนทิพย์ แต่ถ้าจะไปหา หลวงพ่อจริงๆนี่เนี่ยก็ไป ไปวัดถ้ำงัวแดง ชัยภูมิอ่ะอำเภออำเภอหนองงัวแดง ท่านจะอยู่ตรงนั้นแหละ พอตะวันหลังก็เลยชวนลูกศิษย์นี่ไปเยี่ยมท่านอยู่ในถ้ำแต่ไปก็หาท่านไม่เจอแล้วเพราะว่าท่านไปซ่อนตัวเองอยู่ในโลกทิพย์แล้วก็ไปบิณฑบาตอยู่ในอยู่ในพวกบางอยู่ในพวกแดนทิพย์ ตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่หรอก เวลาพวกลูกศิษย์มา เวลาพวกลูกศิษย์มาท่านก็จะบอก ท่านก็บอกว่ามีกรรมฐานกันหรือยังอย่างนี้ท่านชอบสอนธรรมะ เวลาลูกศิษย์มาเนี่ยท่านคือท่านนี่ไม่เคยสอนลูกศิษย์ ทางนี้ไม่เคยสอนลูกศิษย์เรื่องธรรมะธรรมโมสักที พอแต่ที่นี่หลวงพ่อพระมหาอุตตรเถระเจ้านี่ท่านชอบทำ ท่านในในชีวิตของท่านนี่สอนธรรมะเพียงแค่บทเดียว มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นศูนย์และทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญเปล่า ท่านก็จะพูดแต่เรื่องนี้แหละ ท่านก็จะบอกว่าไหนไอ้พวกลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาในเนี่ยที่ ที่ติดตามมาเนี่ยมีกรรมฐานนี่บอกเนี่ยไม่มีหรอก ผมไม่เคยพูดเรื่องธรรมะธรรมโมสักทีหรอกหลวงพ่อ เอาอย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาเอาเดี๋ยวจะเอากรรมฐานไป เดี๋ยวจะให้กรรมฐานไปไปไปนั่งภาวนา มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นศูนย์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญเปล่าเอง แต่เราก็เลยมาบอกนี่นี่พระมหาอุตตรนี่นี่ท่านมาเลยนั้น มานั่ง แต่ว่าท่านนี่ก็นั่งคุยกับท่านได้อยู่ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับกายทิพย์หรอก แต่กายทิพย์นี่ก็จะเป็นจริงเป็นจัง กายทิพย์นี่บอกหวยได้ <laughs> แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ครูบาอาจารย์นี่บอกหวยไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นพระเถระใหญ่ อันนี้ก็คือเล่าไปนะว่าบางสิ่งบางอย่างไอ้ของไม่ค่อยไม่เชื่อไม่ได้มันก็มันก็ขลังเหมือนกันนะ